เมื่อวันที่ 8 มกราคม ที่สำนักสงฆ์หนองอ้อ ชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยา นำโดยนางศุภพิชญ์ เรืองรุ่ง ประธานชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยา จัดทอดผ้าป่าสามัคคี ภายใต้แนวคิด ทำบุญปีใหม่ ผ้าป่าสุขใจสามัคคี 2568 โดยมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีพระมหาภูชิต ติสสาโร หัวหน้าสำนักสงฆ์หนองอ้อ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม อาทิ นายบรรลือ กุลวณิช ประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมรองประธานสภาและสมาชิกสภาเมืองพัทยา นายนคร ผลลูกอินทร์ ผู้สมัครสมาชิกอบจ.เขต 2 หมายเลข 1 ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วม สำหรับงานทำบุญปีใหม่ผ้าป่าสุขใจสามัคคี 2568 ชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยาจัดขึ้นเป็นประเพณีทุกปี เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ อีกทั้งนำรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อจัดซื้อที่ดินถวายวัด และอีกส่วนหนึ่งเพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุต่อไป
ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจายมิมยังพันเตวิสุวิสุ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคม
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
พุทธังอายุ เทพุทธัง
พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วถวายได้เลย